จากโจทย์ example ยี่สิบสามจุดสาม เอ จากโจทย์ โจทย์ให้เขียนชื่อ IUPAC name ของสารประกอบอินทรีย์ตามรูป แนวคิดในการทำโจทย์ข้อนี้ ขั้นแรกเราต้องระบุสายพันธะของคาร์บอนที่ยาวที่สุดที่สร้างพันธะต่อเนื่องกัน ขั้นตอนที่สอง เราจะระบุหมู่แทนที่ และเขียนชื่อหมู่แทนที่ลงไปในชื่อหลัก วิธีทำจากโครงสร้างที่โจทย์กำหนดมาให้ มีคาร์บอนที่สร้างพันธะต่อเนื่องกันทั้งหมด แปด อะตอม ประกอบไปด้วยคาร์บอนตัวที่หนึ่งอยู่ทางด้านขวามือสุด สร้างพันธะกับคาร์บอนตัวที่สอง สร้างพันธะกับคาร์บอนตัวที่สาม สร้างพันธะกับคาร์บอนตัวที่สี่ สร้างพันธะกับคาร์บอนตัวที่ห้า สร้างพันธะกับคาร์บอนตัวที่หก สร้างพันธะกับคาร์บอนตัวที่เจ็ด และสร้างพันธะกับคาร์บอนตัวที่แปด โดยจะเป็นการสร้างพันธะต่อเนื่องกันโดยเป็นพันธะเดี่ยวทั้งหมด เพราะฉะนั้นสารประกอบจะเป็นสารประกอบแอลเคน การอ่านชื่อสารประกอบแอลเคน กรณีมีคาร์บอนสร้างพันธะต่อกันทั้งหมด แปด ตัว เราจะใช้คำว่า oct ลงท้ายด้วย ane ซึ่งเป็นการระบุว่าสารประกอบนี้เป็นสารประกอบแอลเคน เพราะฉะนั้นชื่อหลัก ก็จะอ่านเป็นออกเทน ถัดไปเราจะพิจารณาหมู่แทนที่ หมู่แทนที่ต้องอยู่ที่คาร์บอนที่มีเลขน้อยที่สุด กรณีตามรูป คือ ซี เอช สาม จะสร้างพันธะอยู่ที่คาร์บอนตำแหน่งที่สองในสายโซ่หลัก หมู่ ซี เอช สาม เป็นหมู่เมทิลหรือเมทิลกรุ๊ป และมีหมู่แทนที่คือหมู่เอทิลหรือก็คือหมู่ ซี เอช สอง ซี เอช สาม สร้างพันธะอยู่ที่สายโซ่หลักอยู่ที่คาร์บอนตำแหน่งที่หก เพราะฉะนั้นการอ่านชื่อ เราจะอ่านชื่อหมู่สายโซ่หลักออกเทน และมีหมู่แทนที่อยู่ด้านหน้า หลักถัดไปเราจะพิจารณาหมู่แทนที่ โดยจะเรียงตามตัวอักษรภาษาอังกฤษ A ถึง Z ซึ่งหมู่เอทิลอยู่ที่คาร์บอนตำแหน่งที่ หก ตัว E มาก่อนตัว M ในอักษร A ถึง Z เพราะฉะนั้นเราจะอ่านหมู่แทนที่คือ หก ตามด้วยเอทิลซึ่งเป็นการระบุว่าหมู่เอทิลสร้างพันธะอยู่กับคาร์บอนตัวที่ หก ในสายโซ่หลัก ถัดไปหมู่แทนที่ตัวที่ สอง คือหมู่เมทิลหรือ ซี เอช สาม สร้างพันธะอยู่ที่คาร์บอนตัวที่ สอง ในสายโซ่หลัก ก็จะเป็น สอง เมทิล เพราะฉะนั้นสารประกอบที่โจทย์กำหนดมาให้ จะอ่านว่าเอทิลสองเมทิลออกเทนเป็นชื่อ IUPAC name ตามที่โจทย์ถาม